สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ บ้านท่าเรือตำบลช่องสแกอำเภอ เมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้อยู่ที่ บ้านของ สมศักดิ์นะครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียกสมศักดิ์นะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสมศักดิ์ครับ วันนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณสมศักดิ์มากๆนะครับ ที่กรุณาสละเวลาแล้วก็อนุญาตให้มาถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้านนะ
ครับ
ครับ โครงการวัวลาน ที่เขารู้จักกันก็คือ สมศักดิ์บ้านหม้อ
บ้านโคกหม้อครับ
บ้านโคกหม้อสมศักดิ์บ้านโคกหม้อนะ
ครับ
ที่เขารู้จักกันนะครับ ก่อนอื่นนะคงจะต้อง พูดถึงประวัติ สอบถามเรื่องประวัติของสมศักดิ์ว่าสมศักดิ์ เล่นวัวลานตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับ
ผมเล่นหัวลามาประมาณป.6 ป.5
5 ป.6 นี่ก็เล่นแล้ว
ป.3 ป.4ลงมือแล้ว เดินตามพ่อเข้าไป
อ๋อ พ่อเล่นวัวลานด้วยป่ะครับ
ครับ
แล้วญาติพี่น้องก็เล่น
เล่นทั้งหมด
ทุกคนเลย
เล่นทั้งหมด
อ๋อ ตอนนั้นป.5 ป.6 นี่ก็ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ
ตอนนั้นพ่อมีวัวลานเยอะไหมตอนนั้น
ก็ประมาณ 6-7 ตัว
6-7 ตัว
เขาเหมือนก็ว่าเลี้ยงวัวลานว่าวัวนวดข้าวนี่แหละครับ
อ๋อเป็นวัวนวดข้าวด้วย
ใช่
หมดจากหน้านวดข้าวก็ไปเล่นวัวลาน
เล่นวัวลาน
วัวลานตอนนั้น6-7 ตัวนี่มีวัวตำแหน่งไหนบ้างวัวนอกวัว
วัวนอกวัวรองวัวคานอะไรพวกนี้
รอง วัวคานคือมีทั้งหมดเลย
มีทั้งหมด
แล้วพวกนี้มันสลับกันได้ไหม
สลับกันได้ครับ
สลับกันได้
ครับ
เอ๊ะสมัยนั้น เขาฝึกวัวลานเมื่อก่อนมันมีสนามไหมสนามฝึกไหม สนามซ้อมอ่ะพูดถึงสนามซ้อมอ่ะ
มันไม่ค่อยมีนะครับมีน้อย
แล้วเวลาซ้อมมันซ้อมยังไง
เขาเอานวดข้าวกันนี่แหละ
ก็คือเอาหนวดข้าวเดินกันอย่างเงี้ย
ครับ แล้ว
ก็คือ
ก็นั่นก็ไปกัน
แต่เวลาพอไปเล่นก็คือแล้วแต่ว่าวัวตัวไหนจะดีจะทน
นั่นแหละ
กำลังพละกำลังเดียวกันนะพูดง่ายเพราะมันไม่ได้ซ้อมใช่ไหมล่ะ
ครับ ไม่ค่อยได้ซ้อมกัน
มันไม่ได้วิ่งในสนามเหมือนทุกวันเนี้ย
ครับครับ
อ๋อ แล้วตอนนั้นก็คือไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ
ชอบ
พ่อ
คืออยู่ในสายเลือดอะวัวลานเนี่ย
ครับ
แล้วตอนนั้นก็พออยู่ไปกับพ่อก็ พอเล่นมาเรื่อยใช่ไหม
ก็เล่นมาเรื่อยมา
เล่นมา เรื่อยๆแล้ว ตอนเรามีวัวลานของตัวเองนี่ตอนอายุเท่าไหร่
ก็
ที่ว่ามีของตัวเราเองเลยอะเป็นวัวลานของเรา
มันเป็นของพ่อกับแม่หมานี่แหละแล้วก็ลูกเกิดมาผมก็เล่นมา
อ๋อก็คือพ่อก็ให้ก็คือเป็นวัวของพ่อนั่นแหละ
ครับ
เราก็เล่นกับพ่อต่อ คือพ่อก็ให้เราไปด้วยนะ
ให้เราเล่นมาแล้วพ่อไม่ไหว
ให้เราเล่นเลยวันนะ ไม่ไหวก็คือเป็น
ก็เล่นเรื่อยมา
คือเป็นวัวของพ่อนั่นแหละพูดง่ายนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นมีกี่ตัวตอนที่เขาให้มา
ก็มีอยู่2-3ตัว
เป็นเรื่องเป็นราวอะนะตอนเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ แล้วก็มาซื้อไปซื้อที่เขาเพที่บางแผมา แล้วก็มาเล่นไปเล่นมาอยู่ครับ
อืม อืมเล่นไปเล่นมา
ครับ
บอก วัวเมื่อก่อนเนี่ยเราไปซื้อจากไหน วัวลานเมื่อก่อน
พวก มันไม่แน่ครับบางทีก็ไปบางแผ
บางแพไปถึงราชบุรีด้วยใช่ไหม
ราชบุรีเขาชะงุ้มแล้วก็เขาชะงุ้ม
อ๋อ บางแพเขาชะงุ้ม
ครับ
อ๋อทางโน้นก็จะมีเหล่าดีๆใช่ไหม
ครับ
อืม ส่วนใหญ่ที่เราไปทางโน้นเรารู้ได้ยังไงว่าเหล่าทางโน้นเขาดีหรือว่าดูจากตอนที่เราไปแข่งที่สนาม
ก็ เหมือนก็ว่ามีพวกอยู่
อ๋อมีพวก
ครับ
อืมมีพวกบอกมาว่าเหล่าทางนี้ดี
แล้วเราก็ไปตามไปดูแค่ว่าผิวพรรณลักษณะบางตัวเนี่ยเขาก็เป็นวัวแค่ไถนา
อ๋อก็ไปดู อ่า
แล้วก็ไปชอบของเขาก็เอามาหัดเอา
อ๋อ
ไม่ได้ไปซื้อของเก่งเลย
ก็คือเป็นวัวที่เราไปดูแล้วเราชอบแล้วก็ซื้อมา
ใช่ครับ
ฝึกเองอ่ะ
มาฝึกเอง
อืมแล้วก็ต้องมันต้องผมศักดิ์ก็ต้องดูลักษณะวัวลานเป็นอย่างนั้นนะ
ก็พอดูได้
อ๋อเพราะว่าถามแต่ละท่านแต่ละท่านบางท่านก็จะมีบางท่านก็จะไปดูที่ลานแล้วก็เห็นแล้วก็ตามดูที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
คนสมัยนี้เขาไปดูกันที่หลาน เขาชอบเขาซื้อ
อ๋อ เหรอ
แต่สมัยผมนั่นน่ะ มันไม่ได้ซ้อม
ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปดูยังไง
ไม่รู้จะไปดูยังไงสมมติว่าหัวเนื้อเนี่ยเมื่อก่อนกับพุกตะผาย 3 รอบเขาจับผิดแล้วเขาวิ่งแค่น้อยเดียวอ่ะ
ครับ ครับครับ อ่า
เขาก็จับผิดแล้ว
ครับครับ
ทีนี้เราต้องไปดูลักษณะของเรา
งั้นเราก็ต้องรู้ลักษณะของวัวลานว่าลักษณะเป็นยังไง
ก็ต้องมองดู
เออแล้วลักษณะเป็นยังไงของไอ้สมศักดิ์ที่ว่าวัวลานที่เรา อยู่ใน ที่ว่า ควรจะเป็นวัวลานที่เราชอบอะ
ก็หัวหน้าใหญ่ท้ายน้อย
ลักษณะ หน้าใหญ่ท้ายน้อย
ครับ มันจะทนทาน
มันจะทน
โขนเข่าใหญ่ๆเข่ากลม
โคนเขาใหญ่ๆ
ๆครับ
เขากลมๆ
เข่ากลม
อืม หัวใหญ่
ครับ
ท้ายน้อย
ครับ
เขากลมๆ
อ่า
โคนเขาใหญ่ๆ
ครับ
แล้วอีกไม่มีอะไรอีก
มันก็มีแค่นั้นแหละ
ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับแล้วเราก็ดูเนื้อตัวฉายผ้าย่อนๆมั่งอะไรต่ออะไรของเรา
ชายผ้า
สี
ชายผ้าหมายถึงตรงไหนมัน
เนี่ย
วัว อ๋อไอ้ตรงโคนขาหลังเขาเรียกชายผ้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโทษนะครับ
เนี่ย
ตกใจจะดูหน่อย
เนี่ย
ก็คือตรงนี้มันใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาเรียกชายผ้าใช่ไหม
ชายผ้า
อืม ชายผ้าต้องยังไงนะ
ให้มันย่อนๆหน่อย
ย่อนๆนิดนึงเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
อ๋อ อย่างนี้ก็คือเข้าตำราวัวลานใช่ไหม
ครับวันนี้อย่างไอ้ผ่าเขาเนี่ย
ยังไงผานี่
เข่ากลม คนนั้น
เออโคน
เข่ากลม
เขากลมโคนใหญ่
แล้วก็ตัว ไอ้ดูไอ้กลมเขานั่นน่ะเข่ากลม
เขากลม
วัวพันธุ์เนี้ยเพราะว่าน่าฝึกแผ่นมันดี
อืม
คนไม่กรเขาชอบ
อ๋อเหรอ
ครับ
อืมก็คือลักษณะวัวลาน ที่ว่าน่าจะพอเอามาฝึกมาอะไรมันน่าจะวิ่งดีใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็ประมาณนี้อะเนาะ
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีวัวซ้อมไม่มีอะไร
อืม เราไม่มีสนามซ้อมก็จะไปดูที่ไหนอ่ะใช่ไหม
ก็เดือนมีร้านคนเดียว
เออ หมายถึงเดือนหนึ่งลานนงเดียวไปถึงยังไง
ก็เดือนหนึ่งเรานวดข้าวไปเนี่ยบางทีเขาว่าเสร็จละนวดข้าวเนี่ยเดือนก็มีสักครั้ง หนสองหนแค่นั้นเอง
ก็น่าจะเป็นตามงานวัดใช่ไหม
ใช่งานวัด
เออเมื่อก่อนมันงานวัดใช่ไหม งานวัดงานประจำปีงาน
งานประจำปีงานวัดอะไรเงี้ย
อย่างว่างานลอยกระทงจะถึงเนี่ย
ครับ
ก็มีงานวัวลานด้วยก็เอาวัวลานไปแข่งกัน
ครับถ้าหากว่าวัวยังนวดข้าวอยู่เขาก็ไม่ไปเพราะว่าใต้กีบเนี่ยมันบาง
อ๋ออ๋อเวลาย่ำข้าวมันทำให้กีบใต้กีบมันบางใช่ไหม
ใต้กีบบางเขาก็ไม่ไปเล่นหลานแล้ว
เออแล้วเราจะรอให้มัน ให้กีบมันหนาเมื่อไหร่ถึงจะไปเล่นได้ประมาณนานไหมเป็นเดือนไหม
ก็เกือบเดือน
เลอ
เขาไม่เล่นกันหรอกนะแบบเนี้ยเขาเล่นกันพอปีใหม่แล้ว
อ๋อหลังปีใหม่
พอปีใหม่แล้วเขาก็ถึงเล่นกัน
ก็คือหมดข้าวแล้วนะ
ครับ
หมดข้าวแล้วก็วัวก็คือรอดูว่ากีบมันอะไรประมาณนั้นนะคือเขาจะมีช่วงของเขาอันเนอะ
เขาก็มีช่วงของเขา
อ๋อ อืมก็จะเล่นได้
เล่นได้
อืม แล้วตอนโน้นที่ว่าสมศักดิ์ เล่นตอน รุ่นรุ่นอยู่เรามีวัวดังๆไหมที่เป็นวัวของเราเอง
ผมก็ไม่ได้มีหรอกนะแต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่ายังไงล่ะ พ่อเขาเล่นหมากับ ลุงแขก
ลุงแขก
ลุงแขกเขาเป็นตำรวจแล้วเขาอยู่ในเนี้ยเขาก็เล่นกันหมา
อืม
ใช่ไหมเขาก็รับหัวมาเล่น
อืม
เขาพ่อเขาก็มี
อืมแล้วมีวัวดังๆมาตอนนั้นนะ ชื่ออะไรจำชื่อได้ไหม
เมื่อก่อนนี่เขามีพวกไอ้เหลือไอไอ้แลบ
ไอ้แลบ
ครับไอ้เหลือไอไอ้ลัก
เหลือ เหลือไอ
ครับ
อืม
ใหม่นั้นน่ะ
แล้ววันนี้เป็นเหล่ามาจากไหนตอนนี้
ไอ้เหลือไอเนี่ยซื้อทางบ้านตะข่าวมา
อ๋อบ้านลุงขาวใช่ไหม
ใช่
อ๋อลุงขาวออกมาจากไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกันคือว่าลุงขาวเรามีเหล่า
ผม เขาก็มีของเขาตะข่าวของเขาเนี่ยเขาไปซื้อของเขามาทางบ้านเขานู่นบ้านเกิดเขานู่น
อ๋อ อ๋อ อืมเราไปเห็นแล้วก็เลยขอซื้อเข้ามา
ครับ
อืม นานแล้วเนาะนี่เนาะ
อู้หนาแล้วไอ้ลักดอกไอ้ลักของลุงแขกเขาเนี่ย
ไอ้หลักนะ
ครับ ซื้อทั้งเข้าช่องผ่าน
เขาช่องพาน
ไอ้โผไทยนี่เขาซื้อเข้าช่องผ่าน
อืมเขาช่องพานนี่อำเภออะไร
เข้าช่องงุ้มเนี่ย
อ๋อเขาชะงุ้มเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อ๋อทางลาดวัวราชบุรีอะไรพวกนั้นนะ
ราชบุรีอย่างนั้นแหละ
เออเนาะส่วนใหญ่จะเป็นวัวราชบุรีเนาะ แล้ว มีวัวลานเยอะที่สุดช่วงอายุเท่าไหร่
ผมตั้งแต่ผมเรียนมาแล้วผม จำความได้ผมเขา ในบ้านเนี่ยมันมี10เกือบ10ตัวแหละ
10 ตัว
ครับผมกลับมาผมก็มาจัดแจงเรื่องวัว
อืม
พอเช้าก็ไปต่อไปโรงเรียนกลับมาก็มาจัดแจงเรื่องวัว
ก็คือมี 10 ตัวเนี่ยก็มีมาตั้งแต่ตอนรุ่นพ่อมาแล้วก็ยาว
มา เรื่อยมา
ก็คือตัวไหนเขาปล่อยไปก็ซื้อมาเพิ่มอะไรเงี้ยนี่เลยก็ประมาณอยู่ที่10
ซื้อมาเพิ่มมา
ตัวประมาณเนี้ย
เพราะวัวเนี่ยมันต้องซื้อเพิ่มมาหรือว่ามันขาดไม่ได้
คือต้องมีให้
ต้องมี
อยู่ในเมื่อเรามี10 ตัวก็ต้องอยู่ให้ใน10 ตัวตัวไหนปล่อยออกไปก็ต้องซื้อเพิ่มเข้ามา
ครับ เพราะว่าหน้าฟ้ามาเราต้องไปไถนาเนี่ยต้องไปเป็นคู่
อ๋อ
ถ้าว่าขาดวัวตัวไหนเงี้ยเราก็ต้องไปหาเพิ่มมา
พอแล้ว อ๋อเพื่อเอาไปใช้งานในการทำนาช่วยไถนาอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อว่าสมัยก่อนมันเป็นวัวไถนา
ไถนา
แล้วก็นวดข้าวเนาะ
แล้วก็นวดข้าว
เออเออใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ว่าเหมือนไม่เหมือนทุกวันนี้เนาะ
ไม่เหมือนครับ
เหมือนวันนี้เราเล่นลานอย่างเดียวเลย
เล่นหลานอย่างเดียว
เออใช่ใช่ แล้ว สมศักดิ์เป็นนายปวงแต่เมื่อไหร่
ผมเป็นมาเพราะว่า
นานยังเป็นมานานยัง
15 ปีได้มั้ง
15 ปี
ครับ
อืมแล้วตั้งแต่เริ่มเป็นนายพวงนี่เรามีวัวดังๆของเราเลย วัว
ผมก็มีชุด มันก็ไม่ได้ถึงหลังหรอกนะมันก็พอไปกับเขาได้
เออไปก็ได้นั่นแหละ
ครับ ผมเล่นหมาแล้วก็ผมหมาเนี่ยเล่นอยู่พร้อมกับ ชุด หัวหลุน
โพลุนอ๋อโพลุนของท่านกำนันอรุณนี่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ผมเล่นหมาด้วยกัน
อ๋อเล่นมาด้วยกันก็อยู่ในชุดเนี้ย
ครับ ชุดนี้
โพลุนเนี่ยเขาก็ดังมาทุกวันอ่ะ
เขาก็เก่งเข้ามา
เออเก่งเก่งโพลุนเนี่ย
นั่นนะ
อ๋อก็คือแต่ของเราก็คือไป อาจจะพอจะได้ก็เอาไปเป็นวัวคานวัวเลาะอะไรก็ว่าไป
ก็ไปว่ากันไป
ก็อยู่ในทีมเดียวกันนะ
แล้วก็มาตะข่าวก็มาพวกไอ้จิกของเขา
อืมจิก
นั่นแหละมาพร้อมกัน
จิก จิกนี่เป็นก็เป็นวัวของลุงขาวเหมือนกันก็อยู่ในทีมเหมือนกันหมดเลย
ของหุงข้าวเขา ครับ อยู่ในทีมเดียวกัน
อืม
นี่พอวัวทุดนั้นมันตายกันไปแล้วอะไรกันไปแล้ว
ครับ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 
บางคนเขาก็ก่อโกดังเขาอย่าง กำนันหลุนเขาก็กองเขาตัวรักของเขา
ครับ ครับครับครับ
ตะข่าวเขาก็กอ
อืม
อย่างผมก็นั่นของผมแล้วเขาผมก็มาแขวนผมไว้หน้าบ้านผม
อ๋อตัว ไอ้เขาตัวเนี้ยที่ว่า
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อนี่ชื่ออะไรตัวเนี้ยตัวเขายาวๆเนี่ย
ไอ้มงคลชัย
มงคลชัย
ครับ
นี่เป็นวัวของสมศักดิ์เองเลยจ้ะ
ครับ
นี่ดังไหมตัวเนี้ย
ก็มันก็ไม่ค่อยดังหรอก
ก็พอได้มันเนี่ย
มันก็พอได้
พอได้
ครับ
ก็คือมีแพ้บ้างชนะบ้างอะประมาณเนี้ยนะ
ทีนี้ว่าที่ว่าผมเก็บของผมไว้คือว่าไถนา
อืม
นวดข้าว
อืมอืม
ผมจะเอาอะไรมันเอากับผมหมดทุกอย่าง
ก็คือเป็นวัวที่ทำคุณให้เราเยอะที่สุดอะทำคุณทุกอย่างทั้งทำนาไถนานวดข้าว
ทำคุณให้ผม ครับ
นะเออแล้วก็ลานด้วย
หัวหลาน ครับ
ก็คือเป็นวัวที่ทำคุณให้เราอะตัวเนี้ย
ผมจะเอาอะไร
อืม
มันก็เอากับผม
เออเนาะ
หัวตัวเนี้ย
แล้ววัวตัวนี้เป็นวัวของเราซื้อมาจากไหนนะ
ซื้อมาจากบางแผ
บางแพเหมือนกัน
ครับ
อืมงั้นก็อยู่กับเราจนตายเลยนะ
ผมเลี้ยงมา20เกือบ30 ปี
13
เกือบ30
ซื้อมาตอนโตยัง
ซื้อมาก็รุ่นพวกเนี้ย
ก็ประมาณ
คุณเครื่องแล้ว
3-4 ขวบเลยเนาะประมาณ3-4
ครับ
ขวบก็มาฝึก ที่
ก็มาฝึกเอาอะไรเอา
ซื้อมาตอนแรกเลยซื้อมาเอามาทำนาใช่ไหมช่วยไถนาอะไรพวกนี้ใช่ไหมตอนแรกนะ
ครับ ครับ ซื้อมาก็มาไถนากับพ่อ
อืม อืม คือตั้งใจซื้อมาไถนาเลยแหละพูดง่ายๆ
ซื้อมาไถนาแล้วก็มาเล่นหลานอะไรเงี้ย
แล้วก็ แล้วก็ดูลักษณะลานก็เอาด้วยกันนะ
ครับแล้วก็ทีนี้เพราะว่าเห็นไถนาเสร็จแล้วก็ไปนวดข้าว
อืม
พอนวดข้าวเห็นวัวตัวนี้เป็นวิ่งเป็นวงดี
อืมก็เอาไป
ก็เลย ไปหลานกับเขา
ลานต่อ
วัวกะวัวตัวไหนกับผมโตมาด้วยกัน
เออ อืม ชัยมงคลเนี่ยนะ
ครับ
โอ้เนาะ มาผูกพันกันเยอะพอสมควรนะ
ก็ได้การ
โอ้ โหเนาะ อืมชัยมงคล ก็ตายที่นี่แล้วก็ดูแลกันจนตายนะ
ตายที่นี่ดูแลจนตาย
อืมแล้วนอกจากชัยมงคลมีตัวไหนอีกที่ว่าที่เป็นมุตเป็นคุณกับเราอะไรเงี้ย
มันก็มีพวก มันก็มีตัวอื่น
คือทั่วไปทั่วไป
ก็มีทั่วไป
ก็มีตัวเดียวแหละที่ว่าเราชอบมากรักกันมากอ่ะ
และไอ้ที่ว่านั่นที่ตายไปของพ่อกับของแม่
อืม
ผมก็ฝังกันอยู่ในใต้ถุนบ้าน
อื
เมื่อก่อนเขาเลี้ยงวัวใต้ถุนบ้าน
ม เออใช่เมื่อก่อนบ้านได้ทุนสูงเลยเนาะ
ครับ
อืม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 
ก็เลี้ยงไปก็ฝังกันไป
ฝังไปได้ทุนบ้านเลยนะ
ครับไม่ให้ใคร
อืม ดูง่ายวัวพวกนี้มันทำคุณให้เราเนาะ
ครับ
ทำช่วยไถนาช่วยนวดข้าว ช่วงกีฬาก็ไปเล่นวัวลานก็ว่าไป
ตัวนี้ในชีวิตของมันเนี่ย ไม่รู้ผมเอาอะไรมันเอาหมดนะ
เหรอ
ผมเอาไปไถนากับพ่อ
อืม
ก็เอา
อืม
นวดข้าวก็เอาเข้าแข้งเกียนไหว
อืม อืมก็เอา
ผมก็เอามันไป
อืม
ผม เอาวิ่งลู่
ก็เอา
ผมก็เอามันไป
อ๋อ
ผมก็ได้ที่หนึ่งมา
โอ้โหมันว่ามันสู้เนาะ
เกียนไหวผมก็ได้ที่สองมา
เออ โอ้ไม่เบานี่ว่าชัยมงคลนะ
ตัวเนี้ย
โอ้เนาะถึงว่า
แล้วเกียนสวยงาม
ก็ได้
ผมก็เอามันไปแห่หน้า
ก็ได้เหมือนกัน
พระได้
อืมคือได้ทุกงานน่ะถ้าเราอยากทำอะไรเขา
เอา
ช่วยเราได้หมดทุกอย่างอะ
ช่วยเรา
อืมอืม เขาเสียไปประมาณกี่ปีนะกี่ปี
ก็หลายปีแล้ว
ถึง
เป็น20 กว่าปีแล้ว
ก็ประมาณปี 40นี่เนาะประมาณ 40เนาะประมาณ40
หลายปี เขาเตี้ยไปช่วง อายุผมประมาณ20 กว่า
อืม มันก็อยู่กันตั้งแต่กับ สมศักดิ์ก็ตั้งแต่อายุเท่าไหร่แต่สมศักดิ์อายุเท่าไหร่ที่ได้มา
ถ้าผมอยู่ป.4 อ่ะ ผมไปซื้อเขามา
ป .4ก็10 11 12
ครับ
อืมก็อยู่10 12จน โอ้อยู่ด้วยกันยาวเลยเนาะ
ยาวเลย
อืม โตมาด้วยกันอย่างว่าเนาะพูดเมื่อกี้เนี่ย
วัวตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อหรอก ผมไปดูพ่อเขาพวกตะข่าวเนี่ยเขาไปดูกัน
อืม
ทีนี้ว่าวัวเนี่ยอยู่ในฝูง
ครับครับ
ได้ผู้หญิงถึง
อืม
ผู้หญิงคนเดียวถึงเขาจับได้คนอื่นจับไม่ได้
วัวตัวนี้นะ
ครับ
ผู้ชายไม่ให้จับเลย
ไม่ให้จับ
ต้องผู้หญิงไปจับ
ต้องผู้หญิงคนเลี้ยงวัวเนี่ยเขาไปจับ
แล้วผู้หญิงเนี่ยคนเลี้ยงวัวเนี่ย ที่โน่นหรือว่าคน
คนที่วางแผลเขานั่นแหละ
อ๋อเขาจับให้เราอะเนี่ย
เพราะว่า
อ๋อ
เราเดินเขาก็จับแล้วเราเดินเข้าไปดูเนี่ยมันโจรพุทธขึ้นเขาให้เงียบไปเลย
เออแล้ว
ก็เลยบอกว่าตกลงวัวตัวนี้
เอาตัวเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยไป หาเอาไปเอามาให้เรา วันหลังเขาไปเอาใช่ไหม
นี่ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยวัวเนี่ยผมซื้อมันสมัยนั้น 6-7 พันใช่ไหม
โอ้ยมันนานแล้วเนาะ6-7 พันก็แพงนะสมัยก่อน
ก็แพงนะ
สมัยก่อนมันแพง เพราะว่าปีโน้น สมัยโน้นถ้าวัวมันก็ไม่กี่ตังค์หรอก2,000 3,000ทั่วๆไปอ่ะ1,000 2,000นะ
เพราะว่าผมก็เหมือนกับว่าเอาวัวตัวใหญ่ตัวไปแลกเขามาเขาต้องการหาวัวไถนา
อ๋อเราเอาวัวไถนา
ผมก็เลยเอาลูกครับผมก็เอาลูกเกิดของผมเนี่ย
อืม
ไปให้เขา
วัวไถนา
ครับแล้วก็เอาวัวตัวนี้มาของผมมันก็ตัวใหญ่แหละ 6 5 4-5 พันแหละอ่ะง่ายๆ
ตัวต่อตัวเหมือนกันตั วต่อตัวแล้ว
ตัวต่อตัวหมา
อืมเราเอาวัวไถนาไปแลกกับวัวตัวที่เราชอบไอ้ตัวเนี้ยมา
ตัวนี้หมา
อืม
เพราะสมัยนั้นเราก็ไม่มีกระตังกันหรอก
อืมก็คือเนี่ยจะแลกกันนั่นแหละใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม อ่า
สมัยโน้นนะหาตังค์หายากนะตัวไอ้โน้นเนาะ อืมอืมอืม ว่า แล้ว ก่อนโควิดนี่สมศักดิ์ มีวัวกี่ตัวตอน ก่อนโควิดเนี่ยก่อนโควิดเนี่ย
ก็ผมก็เล่นของผมที่ว่าไม่เกี่ยว
ตอน
ไม่เกี่ยวของเจ๊ฉายนะ
มีเท่าไหร่ เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ของผมของพี่ของพี่ฉายของผมอะ
เออมีกี่ตัว
ผมก็มี3-4 ตัว เองนะครับ
เหรอ ก็เป็นวัวอะไรบ้าง
ก็ เนี่ยหนอนอยู่นี่มั่งอะไรมั่งเนี่ย
เป็นวัวนอกวัวรอง
บรรทุกได้ทั้งหมดครับ
วัวได้ทั้งหมดเลยอืมแล้วผลงานเขาเป็นไงบ้างที่อยู่เนี่ยที่เป็นวัวนอก
มันก็
เขา
ชีวิตวัวนอกมันก็แพ้มั่งชนะมั่ง
ทั่วๆไปนะทั่วๆไป
ครับ ครับ
เออเพราะ
ทีนี้ว่าผมเนี่ย ไม่ได้ขึ้นไปสายที่ว่าเขาเล่นกันหนักๆสายลงมา
ก็คือสายรองนะ เรียกวัวประเภทขอที่เขาชอบพูดกันนะ
ครับ
อ่า ครับชนะบ้างอะไรบ้างประมาณนี้ก็ตัวกันไป
ทั่วกันไป
อืมก็ถือว่าเล่นวัวลานมานานเนาะ
ครับ
อืมเออแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ทราบว่าที่นี่เป็นที่ไว้วัวของ เขาเรียกว่าเสี่ยชายเมืองเพชรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ครับก็ ที่ทราบ ก็คือเมื่อวานวันก่อนนะครับ นะวันก่อนก็ เมื่อวาน
เมื่อวาน
คุยกับน้องชื่อแม็กอะเนาะ
ครับ
ชื่อแม็กใช่ไหม
ครับ
อ๋อพอดีเมื่อวานเนี้ยคุยกับน้องชื่อแม็ก ก็น้องแม็กก็บอกว่าวัวเสี่ยชายเมืองเพชรเนี่ยฝากให้สมศักดิ์เลี้ยง
ครับ
ก็เลยอยาก มาขอชมวัวของเสี่ยชาย
ครับ
นะครับ ในคลิปนี้นะครับถ้าเสี่ยชายเมืองเพชร ได้ชมคลิปก็ต้องขออนุญาตมาถ่ายทำนะครับตรงนี้ก็สมศักดิ์เป็นคนดูแลเนาะ
ครับ
มีกี่ตัวครับตอนนี้
ของเข้าประมาณ20 กว่าตัวครับ
20 กว่าตัว20 กว่าตัวเป็นวัว นอกวัวรองวัวค้าน
วัวนอกทั้งหมดนะครับ
วัวนอกทั้งหมดเลยไม่มีวัวรองเลย
ก็มีวัวนอกของเขานี่ก็เปลี่ยนเป็นวัวรองได้
สลับกันได้
สลับกันเอาอยู่ในตรงนั้นเลย
สลับกันได้ สลับกันได้มีนอกรองอ่ะพูดง่าย
ครับเหมือนก็ว่าเขาสามารถที่ว่าจะจิบตัวไหนก็ไปผูกก็ได้
ตัวไหนได้หมดตำแหน่งไหนได้หมด
ได้ครับ
รองนอกได้หมดคานก็ได้
ได้
ได้ทุกตำแหน่งกันเพื่อนได้
ครับ
แล้ว เขามีวัวต่างๆไหม ของเสี่ยชายที่ว่านี่เนี่ย
ก็มีเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็ของเสี่ยชายป่ะครับเนี่ย
ตัวนี้ใช่ครับ
อ๋อนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรหลายภูผาของเขาครับ
ลายภูผา
ครับ
ดังกันเนาะ
เนี่ยครับ
แล้ววัวตัวนี้รู้ประวัติไหมวัวแต่ตัวของเสี่ยชายทั้งหมด
ผมไม่ค่อยรู้ของเขาอะ
เลอ
ครับ
ก็เพียงแต่รู้จะชื่อแค่นั้นเอง
ครับ
ผลงานเป็นไงก็เราก็ไม่รู้เท่าไหร่
แต่ว่าคนงานของเขาเขาก็ว่าเขาก็เล่นหมาเยอะแล้วอะ เขาพูกหมาเขาก็เยอะเขาก็มา
ชนะเราก็
พูดถึงว่าเพชรบุรีก็ บางขานไม่สู้เขาแล้วอะ
อ๋อ เมื่อคือประวัติแต่ละตัวเราอาจจะไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมแต่รู้ว่าวัวเขาแต่ละตัวแล้วก็ดี
ครับ ครับ
ผลงานดีกันเถอะแต่จะเจาะลึกๆว่าตัวนี้ชนะกี่ไฟต์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้
ครับ ไม่รู้ครับ
ต้องไปถามเสี่ยชายเมืองเพชรเองก็จะรู้
ต้องไปขนาดนี้ครับ
อ๋อ ก็ประมาณ30 20 กว่าตัวเนาะวัวของเสี่ยชาย
ครับ20 กว่าตัว
20 กว่าตัว เสี่ยชายให้มันรับมาดูแลนานเนี่ย
2 ปี
2 ปี
2 ปีกว่า
รู้จักกันหรือยังไง
ๆ ก็รู้จักกันมาตั้งแต่เล็กอะ
อ๋อรู้จักกันตั้งแต่เล็กเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็คือไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ให้ฝากมาดูแล
ก็ไม่ได้ถึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาเรียนอยู่เขาคนทางวัดน้อย
ครับครับ
ก็เขาก็เที่ยวหัวลานเขาสมัยเอ็กแหละ
อืม
ไม่ใช่ว่าเสียฉายจะเพิ่งมาเล่นหัวนะ
อืม
เสียฉายเขาเล่นหัวมาสมัยไอ้อาเอ็กของผู้ใหญ่เนิม
อ๋อเขาเล่นมานานเหมือนกัน
เขาก็เล่นมาสมัยนั้น
อื
แล้วเขาก็ทิ้งวงการนี้ไปเขาไปทำกินของเขา
ม อืม เขาก็ไปทำอาชีพอื่นวะเนี่ย
ครับ
โอ้ ไอ้วัวชุดนี้รู้ไหมเขาได้มานานยัง20 กว่าตัว
เขาซื้อวัวชุดนี้มาประมาณ3 ปี 4 ปี
เราก็เพิ่งซื้อนี่
เขาเพิ่งซื้อเล่น
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่นนี่ใช่ไหมเนี่ยพูดถึงเนี่ย
ครับครับ
เพิ่งกลับมาเล่นตอนโควิดเนี่ยก่อนโควิด
ก่อนโควิดก็2 ปีกว่า2 ปี
อ๋อก่อนนั้นก็ไปทำอย่างอื่นทำอาชีพของเขาไป
เขาทำอาชีพของเขาไป
อ๋อ
พอเขาเรียนจบเขาก็ไปทำอาชีพของเขาไป
อ๋อ ก็คือตอนแรกตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็เล่นอยู่
เขาเล่นอยู่กับ
เรียนอยู่
เปาะปากกอก
พอประกอบเสร็จแล้วก็พอเรียนจบเสร็จก็ไปทำอาชีพส่วนตัวเขา
ครับ
แล้วก็กลับมาเล่นตอน2-3 ปีที่ผ่านมามาเล่นเพิ่มแล้วก็ได้วัวชุดนี้มา
ครับ อ่า เขาก็ได้วัวชุดนี้มา
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ครับ การดูแลก็ส่วนใหญ่ก็ให้กินหญ้าเนาะ
กินหญ้าครับ
กินหญ้ากินอะไรพวกนี้ มี อย่างอื่นข้าวโพดแอร์มีไหม
มันก็มีบางทีตอนที่ว่าน้ำท่วมเนี่ย มันหาหญ้าไม่ได้
หาหญ้าไม่ได้ก็ซื้อข้าวโพดแอร์มา
ก็ซื้อข้าวโพดแอ้มา
อืม ก็เยอะเหมือนกันดูแลคนเดียว
คนเดียวครับ
โอ้โห สักเนี่ยไม่ได้ดูแลคนเดียว อืม ก็ปลูกในเข้าคอกมั่งก็ปลูกตรงนี้บ้างเนาะวัวมันเยอะวัวมันเยอะ
พอเย็นก็เข้าคอกหมด
เข้าหมดไหมทั้งหมดเลย
หมด
เหรอ
คอกนี้คอกนี้
อ๋อ
เข้าหมดครับ
พอตอนเช้าก็เอาไปปลูกให้เขาตาก
เข้าก็ออกไปตากแดดเข้าไป
แดดไป อ๋อคิดว่าอยู่ข้างนอก อ๋อคือตอนเย็นก็เอาเข้าคอกไป
เข้าคอกหมด
ตอนเช้าก็ออกปลูกข้างนอก
พอเช้าก็ออกผูกครับตากแดดเข้าอะไรเข้าไป
ตากแดด เราก็ไปหายุงหายาเขากิน
ครับ
อันนี้นะครับคือ ประวัติการเล่นวัวลานของ สมศักดิ์นะครับ แล้วก็ วันนี้ท่านก็ดูแลวัวของเสี่ยชายเมืองเพชรด้วยเนาะประมาณ20ตัวนะครับครับ
ครับ
เดี๋ยว จะให้สมศักดิ์พาไปชม วัวของสมศักดิ์เองแล้วก็วัวของเสี่ยชายเมืองเพชร นะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะก็อยู่แถวๆนี้เนาะ
ก็อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวให้ สมศักดิ์พาผู้ชมไปชมนะครับตอนนี้ครับ